สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะไปไต่แรงค์ตามแกรนด์มาสเตอร์นะครับทุกคน ผมก็จะเล่นโดยไม่ใส่ skin ปืนเลยนะครับ นี่นะถอดหมดเลยนะ เนี่ย เกลี้ยงเลย มาดูกันนะครับว่าผมจะไหวหรือเปล่านะ ตอนนี้ก็ขาดอีกประมาณ หกร้อย แต้มนะครับ ถึงขึ้นแรงค์แกรนด์มาสเตอร์ มาดูกันนะครับทุกคนว่าผมจะตามแรงค์แกรนด์มาสเตอร์ทันหรือเปล่านะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูคลิปกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครกำลังมองหาร้านบริการเติมเกม FREEFIRE นะครับ ผมก็แนะนำเพจ Cookie Land Shop เลยนะครับ มีบริการเติมแบบทั้ง ยู ไอ ดี แล้วก็ ไอ ดี Pass เลยนะครับ เติมถูกกว่าเติมเองปลอดภัยแน่นอนนะครับ แล้วก็ยังมีบริการรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่ต้องการหาซื้อ ไอ ดี FREEFIRE หรือว่าขาย ไอ ดี FREEFIRE นะครับ ผมก็แนะนำเพจ เค ดี บี Shop เอ็กซ์ ทู เลยนะครับ มี ไอ ดี FREEFIRE ให้เลือกซื้อหลากหลายแนวนะครับ ซื้อขายปลอดภัยแน่นอนนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเหมือนเดิมเลยนะครับ มาครับคนดูเกมแรกนะครับ ผมจะลงไหนดีวะ โอนหวยให้เพื่อนเลย ผมไม่อยากโดดอ่ะ เดี๋ยวโดดไปถูกใจเพื่อน เฮ้ย จุดรวมพลมี airdrop ด้วย ขอไปเลยก็แล้วกันนะครับ airdrop อะไรวะเนี่ย มีแต่ต้นเกมเลย ลงไปเหยียบคุ้มมะเนี่ย ผมเห็นว่ามันเป็น airdrop ไอ้นี่ป่ะ ลูกซองใช่ป่ะ คนดู เห็นผ่านตามมานะครับใน TikTok ใช่หรือเปล่า โห แล้วเหยียบวงชุบด้วยอ่ะ เหยียบหมดเลย เหยียบอันเนี้ย airdrop อะไรวะเนี่ย สวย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 นะ อย่างนี้สวยนะ ดอกปืนอะไร โอ้โห โทก้อน สวยดิอย่างงี้ อุ้ย โทก้อนเกาะหนึ่งเกาะเฮ้ยเกาะสาม เฮ้ย airdrop โคตรขี้โกง โอ้โห ต้นเกมถ้าใครเหยียบได้นะ ขี้โกงไปอันนี้ ปืนไกลผมเล่นปืนอะไรดี น่าจะมีแค่ Woodpecker นะครับ ปืนไกลที่เล่นได้ Woodpecker เอ ซี ฟาร์มาสามอย่างเงี้ยเอ้ย เพื่อนโดนเมืองไหนวะน่ะ เมืองไหนอะหาไม่เจอ โอ้ ตาไม่ดีไม่รู้ละ มึนตา เดี๋ยวผมชุบเพื่อนนะครับ เมืองข้างบนนู่น หินสันเขา เฮ้ย มีคน มีคน สวยละ เขาไม่ดาว ผมซวย เปิดไม่ดาวนะ จอยวอก่อน โหยวออึดอีก อะไรวะน่ะ อุ้ย อุ้ย อะไรอ่ะ โห ตีเขายิงมา โอ้โหเข้าหัวเก้าสาม ได้อยู่คนดู ผมโดนละ ดาวหนึ่งครับ ตีเป็นด้วย อุ้ยโดนบินมาหายแล้วอะไรวะเนี่ย โดนสองลำแล้วเนี่ย อุ้ย เอาแล้วไงคนดู หลบมุมก่อน ดาวหนึ่ง ดาวสอง ข้างหน้าชุบเพื่อนแล้วนะครับ ตัวผู้ชายเมื่อกี้ที่แรกอะ ปึ๊บไปก่อน มีคนมากัดระเบิดนะ เสียงแถวตู้เลย เจ็บมั้ยน่ะ ดาวไป น่าจะมาชุบเพื่อนนะครับ โอ้ผมมือแข็งว่ะคนดูอุ้ยโอ้นี่ไงมือแข็ง ไปพันยาก่อนดีกว่าเดี๋ยวตาย เดี๋ยวโดนยิงหลังนะครับ โอ้โหไม่หนึ่งแล้วครับสองเลยโอ้โหสามแล้ว เหมือนจะเป็นตี้เดิมเลยครับ คนดู โหแล้วเช็คอย่างดีด้วยเช็คดีจัด เล่นไม่มีประมาท โอเคยิงละ แบบนี้ผมเข้าหลังได้นะงานถนัดเลยเข้าหลังเนี่ย งานถนัดจัด ดาวไป เฮ้ยประตูวาร์ป ซ้ายมือตี้ใครอ่ะ อย่ายิงเดี๋ยวเพื่อนถ้าคนละตี้กันอย่ายิงเดี๋ยวเพื่อน เอาดาว ล้าไปดิมีตัวดาว หลังผมมายังนี่ ไปก่อนนะเดี๋ยวหลังมา อุ้ยให้เจ็บซะด้วย โอ้โหโดนว่ามีตัวโค้ว่าอะไรอ่ะ โอ้เสียดายของครับ เฮ้ยเพื่อนอยู่ใกล้ตู้เนี่ยจะมีใครเมตตากรุณาหรือเปล่า สวยครับ เอาดิ ก็มาดิ ขอบคุณครับ โหมือผมแข็งว่ะเบาแอร์ก่อนดิ <laughs> มือแข็งจัดเลย เอ๊บ เฮ้ยลงผิดลงผิดลงผิดที่
ลองคาดาวะ
โอเค เก็บของก่อน ทัศยะโคตรช้าพอแบบไม่มีแดดไกลอ่ะคนดู ช้ามากครับผมไม่ชินเลย จี เอ็ม ปรับทำไมเนี่ย ผมกะไว้แล้วเขาต้องปรับคืนแน่เลยเพราะว่า มันไม่น่าใช่อย่างเงี้ยที่เขาปรับมาฮะเขาน่าจะปรับให้แค่มันแดดกลางอากาศได้เฉย เพื่อนไปเล่นไหนกันอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวผมมาครับ ขอไปแลกไอ้นี่ก่อนเฮ้ย อะไรเนี่ย ตายตกใจหมด จะไปแลกซองชานะครับ ตู้ฟ้า
อุ้ยโคตรแรงเลยว่ะ
มี มีคนด้วยโอ้ไม่อยากแยกเลย
ข้างข้าง
ดาว แมวแล้วแมวแล้วไม่อยากแยกไม่อยากแยก ต้องรีบรวมรีบรวมกับเพื่อนเกม ผมไม่ดาวโคตรเจ็บ ปืนลั่นอย่างช้าเลย ไม่ชินครับ เอ้า ซองช้าหมดอีกโอ้ ไปละ ไม่อยู่แล้วครับผม เฮ้ย หนึ่งคนครับหน้าผมสวยเพื่อน เอาจัดเอาจัด ผมเองเลยตัวเนี้ย ซองชาร์จด้วยผมเองเลย สวยครับ หลังคาเขียวขวามือมีนะครับ เพื่อนดันดุจัดอะ สวยโหอย่างตึงเลย เกมนี้เพื่อนตึงมากครับ เฮ้ยเสียงซ้ายมือ ไม่เข้าหัวเลย เอ้า
มันข้างบนมีข้างบนมี
ไปไหนแล้วน่ะ ผมไล่นะ ตาย ฟาร์มาสามครับคนดูแรงปะ ไม่มี skin ไม่น่าแรงมั้ง เดี๋ยวค่อยเล่นครับ เกมนี้ขอเล่น เอ วี ดี ไว้ก่อน เฮ้ย เหลือหกคนแล้ว เจนครับพี่ ผมขอยิงบ้าง เฮ้ย ข้างหน้ามีหนึ่ง ผมเห็นหัว เห็นหัวแวบแวบแบมแบม แล้วโดนโดนด้วย เจ็บปะน่ะ
มากับหิน
ตาย เอ้าที่หนึ่ง สวย เกมแรกเปิดได้สวยครับคนดู บวกห้าสิบสี่นะครับ แต่ผมห่างจากแรงค์แกนอีกไกลเลยอะไปครับทุกคนต่อกันเกมที่สองครับ ลุย เพื่อนกดแย่หน่อย ผมเองบากลางอะไม่มีคนด้วยนะครับ โอ้โห ฟาร์มอิ่มมาเดอย่างงี้ ฮะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เมื่อกี้ตาฝาดหรือเปล่าวะ โหสยองเลยช็อตนี้ เอาสยองจัด เอาเจอผีอีก โอ้ย โอ้สยอง อย่างนี้สยอง โอ้ย เสียงข้างหลังมา โอ้โห ดาวหนึ่ง โหสยองจัด เอ็ม พี แล้วกันนี่ มา ข้างล่างเหมือนจะมีสองเลยนะครับ แล้วยิงอะไรเกมยิงอะไรอะเลื่อนจอทำไมอะ เมื่อกี้ยิงอะไรอะ เพื่อนต้องมาช่วยแล้วจังหวะนี้ มีคนเหลือไหมเนี่ย ทำไมเงียบจัง เขาก็รีบออกกันไวเกิน กลัวตี้แจมเหรอ อ๋อ นั่งนิ่งนี่เอง ดาวหนึ่ง อุ้ยแต่เมื่อกี้เขาลงมาจากไหนกันวะน่ะ สองตี้อะลงมาพร้อมกันเลยอะผมหันหัวกลับแทบไม่ทัน กลับลำแทบไม่ทันอะ ไปวงฟ้าไหมครับเพื่อน เฮ้ยผมขอเปิดไอ้นี่ก่อน อ้าว โอ้โหสกาลั่นอย่างช้า ไม่ชินเลยว่ะ สองตัวครับเพื่อนช่วยด้วย มาแน่ มาแน่ เฮ้ยวิ่งออกตัวหนึ่ง ข้างหน้านี่ตัวหนึ่ง เพื่อนยิงแล้ว ผมยิงตัวนี้ก่อน เอ้า ไม่ใช่นี่หว่า นึกว่าเพื่อนยิงตัวขวานะครับ ตามวงชุบว่ะ ดาวครับ แดงๆเลย อ้าว เท้าขึ้น กับใคร กับเพื่อนเบอร์สองครับ กำลังไปครับ เลยหัวหมดเลย มีจับอ๋อโห ไม่มีจับนี่เองว่าแล้ว สวย เม็ดเดียวเลย ให้ไม่เยอะ ผมให้ไม่เยอะด้วยไง โอ้โห ซองยาวเหรอ ซองยาวเล่นไม่น่าได้นะครับ ไม่มี skin อะ คอโหนสลิงไปเซนทรัลดีกว่านะครับ แต่ซองยาวเล่นไม่ได้จริงนะ ไม่มี skin ยิงไม่มีทรงเลยผมอะ อาจจะยิงวืดนิดหน่อยนะครับ ทุกคนขอชินหน่อยนะ ยังไงเราเล่นยาวๆอยู่แล้ว ไม่มี skin ปืนอะ มาหน่อยเพื่อน มาหน่อย มาหน่อย โอเค เพื่อนโหนมาละ โอ้ย โอ้ย เพื่อน <laughs> ขอบคุณครับ ลงตู้หนึ่งนะ ผมลงตามเลยนี่ เอาก๊อกลูดเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วิ่งพันยานะ โปรปะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อันนี้น่าจะโปรหรือเปล่า อันนี้น่าจะโปรแล้วหรือเปล่า แปลกๆ เฮ้ย ซ้ายมือผมมีนี่หว่า ข้างหน้าผมเห็นแล้วหนึ่งคน แต่เพื่อนเบอร์สามก็โดนว่ะ ผมขอเล่นตัวหน้าก่อนก็แล้วกัน เอาหายว่ะคนดู เอาอยู่นี่ โห รู้สึกผิดว่ะ โอ้ย ข้างบนยิงมา ไปแล้ว ปล่อยดีกว่า ข้างบนทำอะไรไม่ได้นะครับ โอ้โห รู้สึกผิด ยิงคนเมื่อกี้ว่ะ ไม่น่ายิงเลย เฮ้ย ผมเอา skill มาผิด จริงๆซานีนี่ต้องเอาออกนะ โห ตู้ม่วงอยู่นี่วะ อยากได้ซองชาร์จ แต่แพงนะ หลายร้อยเหรียญเลย น่าจะหกเจ็ดร้อยอ่ะ โอ้ย สี่ร้อยเหรียญละ พอหรือเปล่า โอ้ย พอ สามร้อยเหรียญเอง โอ้ชิล เพื่อนยิงนะครับ ทางนี้นะ ฝั่งนู้นเหรอ โอ้ย ฝั่งนี้นี่หว่า เอ็มหกศูนย์นะ ผมรอดดีกว่า ดาว อุ้ย แรงจังไง เอ็ม แปด ด้วยมีสกิน แล้วเพื่อนโดนทิ่ม โห เข้าหัวยี่สิบเจ็ด เข้าตัวยี่สิบไป เอาปืนไปทิ้ง ด่วน ทิ้งเลย ทิ้งเลย อย่างงี้ทิ้งเลย อุ้ย สี่ตัวเลยคนดู เข้าหัวเก้าสาม โห เพื่อนยื้อนานจัด ผมช่วยไม่ได้วะ สวย เฮ้ย นักแข่งนี่ว่ะ ดาวหนึ่งครับ ซ้ำไม่ได้ด้วย ไปแล้วจ้า ชนเลย ชนเลย สวย ต้องงี้ดิ ลากไป เพื่อนต้องมาช่วยโค้ชหน่อยนะ ไม่งั้นเล่นไม่ได้ เฮ้ย บนสะพานก็มีนี่หว่า ผมโดนแล้วปะเนี่ย น่าจะโดนนะ ลงใต้ดีกว่า โอ้โห เหลี่ยม โอ้โห เหลี่ยมไม่ได้จัดเลย ชุบได้นะเพื่อน ลงมาช่วยผมได้นะ กดตาเลยดีกว่า โอ้ ผมไม่น่าลงมาเลย เหลี่ยมแม่งเล่นโคตรยาก โอ้ ผมไม่อยากพลาดเลย เหลี่ยมนั้นแม่งโคตรบันเทิงเลยอะ ยิงอย่างยาก โอเคครับ ขอบคุณมาก เพื่อนชุบนะ ไม่น่าใจร้อนเลยผม ลงไหนดี ต้องลงเอาที่มีของอะ ไม่งั้นผมเล่นต่อไม่ได้ละ เนี่ย ต้องลงตรงเนี้ย แล้วเพื่อนโคบให้อะ ผมว่าโอเคเลย สวยครับ เพื่อนยิงตรงไหนดาววะน่ะ นี่เพื่อนข้างหน้ามีหนึ่ง ผมเล่นแล้วก็แล้วกันนะ สวยครับ เอาเรื่อง เฮ้ยทุกคนแต่ว่า เอ็ม แปด โอเคนะ ผมว่า เอ็ม แปด นี่ดีเลยอะ ยิงโคตรแรง ไม่มีสกินนั้นอะ บนเขาไม่น่าเหลือนะครับ ขวามือเหลือไหม ไม่เหลือนะ เพื่อนโดนยิงมาละขวามือ ตรงไหนวะนะผมไม่เห็นเลย เดี๋ยวลงไปชาร์จดีกว่านะครับทุกคน น่าจะสี่สี่ด้วยเปล่า ปูไว้วอลหน่อยก็แล้วกัน ดาวหนึ่งครับ สวยเพื่อน สวย มา มานักแข่งเรากลัวอะไรจริงไหมคนดู